ก็ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Haikyu Fly High ที่มีกำหนดการให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ แต่ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดู สี่ ระบบในการเพิ่มค่าพลังให้กับทีม และเป็นระบบสำคัญมากๆครับที่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยควรรู้จะมีอะไรกันบ้างนั้นก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับเรื่องแรกที่จะต้องขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับ นั่นคือรูปแบบการชนะทางแพ้ทางภายในเกม Haikyu Fly High กันนะครับ โดยที่สัญลักษณ์นะครับเพื่อนสามารถดูทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ อันบนเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของทีมเรานะครับ แล้วก็อันล่างนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทีมศัตรูนะครับ โดยที่เราจะต้องจัดทีมเราที่เป็นการชนะทางศัตรูนะครับ นี่เห็นไหม เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แสดงว่าทีมของเราเนี่ยชนะทาง ข้อดีของการจัดทีมชนะทางครับ จะทำให้คุณสมบัติของทีมเนี่ยได้เปรียบฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะคุณสมบัติที่เยอะมากๆ แต่ในลักษณะนี้ครับ เขาจะคิดยังไงครับ เขาจะคิดจากการที่เราวางตัวคีย์หลักนะครับผมก็คือมันก็จะมีในส่วนของอ่า speed นะครับเร่งรีบเนาะ อันนี้คือปิดกั้นก็คือการบล็อกนะครับ อันนี้การตบนะครับ แล้วก็การรับสำหรับแบบนี้ครับ เราสามารถใช้การรับแข่งกับทีมสาย speed ได้นะครับ แต่เราจะใช้การรับแข่งกับทีมสายตบไม่ได้นะครับ โดยที่เราจะต้องวาง key ตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือ key main หลักนะครับ หรือว่าตัว setter ของเรานั่นเอง ถ้าเราเปลี่ยน setter นะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์ formation team ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยน formation ที่เราได้เปรียบนะครับ หรือว่าตำแหน่ง setter นั่นเอง เมื่อเรารู้ในส่วนของคุณสมบัติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตำแหน่งภายในทีมกันหน่อยละกันครับสำหรับการวางตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆสามารถวางได้สูงสุด เจ็ด ตัวละครนะครับผมสำหรับ เจ็ด ตัวละครครับจะแบ่งเป็นตำแหน่งอะไรบ้างครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ setter setter นี่คือสามารถเป็นคุณสมบัติอะไรก็ได้ครับใน สี่ คุณสมบัติที่อยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ middle block สอง นะครับผมก็คือตัวพวกบล็อกในการโจมตีเนาะ wing spiker นะครับตัวรับแล้วก็ตบได้นะครับผมแล้วก็ อ่าตัวนี้นะครับตัวรับลูกนะครับผมแล้วก็ตัว โอ พี นะครับผมก็คือตำแหน่งก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็เวลาเราวางตำแหน่งตัวละครครับอย่าลืมว่าตัวเกมมันจะมีค่าความสัมพันธ์กันด้วย ถ้าเราเอาตัวละครที่มีค่าความสัมพันธ์อย่างน้อยเนี่ยสองตัวละครหรือว่าสามตัวละครตามเงื่อนไขเนี่ยเราจะได้รับคุณสมบัติพิเศษ คุณสมบัติพิเศษในที่นี้ครับนั่นคือในส่วนของการอ่ะรับลูกดีขึ้น ตบลูกแรงขึ้น เพิ่มขวัญกำลังใจทีม เพิ่ม buff ให้กับทีมนะครับแล้วก็คุณสมบัติอื่นๆอันนี้มันจะเป็นคุณสมบัติที่จะเพิ่มให้กับสองตัวที่เป็นคู่หูกันนะครับเวลาเราวางปุ๊บมันก็จะเป็นคุณสมบัติแบบนี้นะฮะ คือในลักษณะแบบนี้ครับก็คือว่าเวลาเราวางในส่วนของทีมโรงเรียนนะครับตัวเกมจะมีห้าโรงเรียนโดยอิงจากอนิเมะในช่วงเริ่มต้นนะครับและเวลาเราวางแต่ละโรงเรียนครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาราซึโนะอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับ buff นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พลังโจมตีของทั้งทีมเพิ่มขึ้นนะครับพลังรับของทั้งทีมเพิ่มขึ้นพลังป้องกันของทั้งทีมเพิ่มขึ้นแล้วก็ความเร็วการโจมตีของทั้งทีม เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เราจะต้องวาง formation แบบนี้มันถึงจะนับเป็นคุณสมบัติแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีทีมอื่นๆในตอนที่เราไปแข่งในโตเกียวด้วยนะครับผมก็จะมีทีมเพิ่มเติมขึ้นมา นอกจากทีมแล้วนะครับผมก็ยังมีในส่วนของกองเชียร์ของเรานะครับถามว่ากองเชียร์ได้รับคุณสมบัติอะไรครับผมนี่กดเข้าไปได้เลยนะครับ กองเชียร์หลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาผลการโจมตีนะครับการเสิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีที่ดีขึ้นโดยที่ยิ่งกองเชียร์เราสูงขึ้นนะครับคุณสมบัติของกองเชียร์เนี่ยก็จะส่งผลกับทีมของเรานะครับไม่ใช่ว่าแค่ทีมอย่างเดียวนะกองเชียร์ก็มีผลนะครับสามารถดูในส่วนของคุณสมบัติตรงด้านซ้ายนะครับผมนี่เห็นไหม ลูกตบนะครับอ่าเซตอ่าบล็อกนะครับรับนะครับเสิร์ฟมีการรับอะไรคือแบบมีการเพิ่มในส่วนนี้เยอะมากๆครับและนอกจากนี้ครับนี่เราสามารถจัดทีม auto ได้นะครับตามค่าพลังที่มีณสูงสุดนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าจัดทีมตามทีมที่เรามีนั่นเองนะครับผมอันนี้คือสองระบบแรกนะครับนั่นคือการชนะทางธาตุและก็การจัดทีมนั่นเองเมื่อเราทำในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของระบบการพัฒนาตัวละครกันหน่อยละกันครับสำหรับระบบการพัฒนาตัวละครภายในตัวเกมนะครับโดยที่ตัวละครครับหลักๆที่เราสามารถพัฒนาได้เลยนะครับผมก็สามารถกดที่ทริปได้ทริปนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับว่าเอ้ยเนี่ยเราควรใส่การ์ดอะไรเราควรอัพคุณสมบัติแบบไหนแล้วก็เราควรจัดทีมอะไรนะครับมันก็จะเป็น เบื้องต้นในการตัดสินใจว่าเอ้ยผมมีตัวละครเยอะผมอยากจะจัดยังไงให้เก่งนะครับก็สามารถจัด preset ได้หลายแบบมากๆเลย อันดับแรกครับนั่นคือการพัฒนาเลเวลตัวละครนะครับโดยที่ตัวละครครับถ้าเริ่มมาเป็นเลเวลศูนย์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมไปตัวที่เป็นเลเวลศูนย์แล้วกันอ่าประมาณนี้นะครับเราสามารถอัพ อี พี ได้โดยที่ อี พี เนี่ยมันจะคิดแยกจาก อี พี หลักของตัวละคร อี พี เนี่ยได้จากอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจรายวันทำความสำเร็จนะครับแล้วก็เจ็ดวันแรกอะไรประมาณนี้ครับจะได้รับ อี พี นี้มาเราสามารถอัพ อี พี เนี่ยให้เต็มเลเวลยี่สิบได้ เมื่อเราอัพจนเต็มเลเวลยี่สิบแล้วนะครับเราจะได้รับค่า status โดยรวมแล้วก็ค่า ซี พี ตรงนี้และเมื่อถึงเลเวลยี่สิบครับคุณจะต้องมีตัวละครประเภทเดียวกันโดยที่ตัวละครที่เราจะเอามากินนะครับนั่นคือคุณสังเกตลูกบอลตรงนี้ไหมครับไอเนี้ยเขาจะเรียกว่าระดับสองนะครับเราจะเอาตัวละครที่มีลูกบอลระดับสองแบบนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเป็นเลเวลสามสิบนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะมีลูกบอลตั้งแต่สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆแล้วกดอัพไปปึ้งหรือว่าจะใช้วิธีการพัฒนาตัวละครก็ได้ในกรณีที่เราไม่มีตัวละครที่เป็นระดับสองนะ พอเราได้ลูกบอลที่เป็นระดับ สอง ระดับ สาม แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถใช้กิน ซึ่งไอตัวละครที่เอามากินครับ มันจะเอาไว้ปลดในส่วนของ maximum level ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ไล่ลงไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเราปลดจนถึงเลเวล สี่สิบ แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเอามากินนะครับผมก็คือตัวละครที่มีลูกบอลระดับ สาม จะใช้วิธีการอัพเลเวลขึ้นมาแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับที่ผมอัพขึ้นมากดเอาไป แต่ก็จะมีบางตัวครับที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวระดับ สาม อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอามากินได้เลย เมื่อเอามากินครับเราก็สามารถได้นะครับ หรือว่าเรียกกันว่าการปลด maximum level ซึ่งมันจะเป็นการปลดไปเลเวล หกสิบ ครับ status ต่างๆ ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้คือระดับแรกเนาะ ระบบต่อมาครับผมนั่นคือระบบการอัพทักษะนะครับผม ซึ่งไอ้ระบบการอัพทักษะฝึกอบรมนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติของตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการบล็อกนะครับนี่เห็นไหมคล้ายๆแบบว่าเราฝึกซ้อมตัวละครเราก็จะเก่งมากขึ้น การบล็อกลูก การตบนะครับ การรับลูกนะครับ การเสิร์ฟลูกต่างๆเนี่ย เวลาเราอัพเนี่ยมันก็จะปลดล็อกคุณสมบัติของเราตามนี้เลยนะครับ โดยที่จะมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถอัพไปได้เรื่อยๆนะ ยิ่งอัพไปได้เยอะนะครับ มันก็จะมีข้อดีกับตัวละครก็คือจะเก่งมากยิ่งขึ้น อย่างต่อมาครับ นั่นคือในส่วนของ skill นะครับสำหรับระบบ skill ภายในตัวเกม Haikyu นะครับ ผมบอกเลยว่าการได้ตัวละครซ้ำๆหลายตัวมันก็จะเป็นข้อดี แต่เพื่อนๆจะต้องทำการสุ่มนะครับ โดยที่เราจะต้องใช้ตัวละครเยอะมากๆ การอัพ skill เนี่ยมันจะเต็มที่เลเวลสามนะครับทุกคนเห็นไหมเลเวลสาม อันนี้เลเวลห้า แล้วก็เนี่ยเป็นทักษะพิเศษนะครับ หรือว่า passive skill โดยที่เราจะต้องมีตัวละครตัวแรกนะครับ ตัวซ้ำอ่ะ แล้วก็มา spin นะครับ spin เอาว่ามันจะลงตรงไหน ถ้าลงตรงนี้ยังไม่มีก็จะเป็นการปลดล็อก แต่ถ้าลงตรงนี้ครับก็จะเป็นการอัพเป็นเลเวลสอง ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งผมลองอัพไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงดวงนะ มันไม่ได้แบบว่าได้มาแล้วจะปลดแบบหนึ่งดาวเก่ง สองดาวเก่ง ก็คือว่าอยู่ที่ดวงนะครับ ยิ่งได้ซ้ำมาการปลดของคุณเนี่ย มันก็จะมีผลต่อความเก่งของตัวละครเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ นอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของการ์ดตัวละครนะฮะผมก็คือระบบการ์ดเนี่ยถามว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญไหมก็ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ ก็ระบบการ์ดเนี่ยมันจะมีการล็อกตำแหน่งไว้ทุกคน คือมันสามารถใส่การ์ดของตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นการ์ดของตัวเองนะครับ มันจะดีกว่านะครับผม ซึ่ง การ์ดของตัวเองครับ มันจะปลดล็อกคุณสมบัติความสามารถของตัวละครเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น โดยที่เราสามารถแบบเอ้ยไปเปลี่ยนการ์ดได้นะครับ กดไปปุ๊บกดเปลี่ยน แล้วดูว่ามีการ์ดตัวเองไหม แต่ถ้าไม่มีครับ คุณจะต้องใช้การ์ดตำแหน่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้การ์ดตัวเองใช้การ์ดตำแหน่งมันจะปลดล็อกตรงนี้ครับผมนี่คือของตำแหน่ง Wing Spiker นะครับที่จะเป็นการได้รับ buff ในส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของสมาชิกในความจำนี้นะครับผมก็สามารถ เพิ่มพลังป้องกันแนวหลังเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีใน power hit เนี่ยแรงยิ่งขึ้น อันนี้ในกรณีที่เราได้การ์ดที่ไม่ตรงของตัวเองนะครับ แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็คงมันก็ตรงในส่วนของตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเราเอาการ์ดที่ไม่ได้ใช้ตำแหน่งของเขาเนี่ยครับ มันจะไม่สามารถใช้คุณสมบัติข้างล่างนี้ เราจะได้แค่ status ด้านบนแทนนะครับทุกคน การเลือกการ์ดก็มีผลมากๆครับ และนอกจากนี้ครับก็ในส่วนของพวกนี้นะครับก็จะเป็นทักษะเสริมเพิ่มเติม ซึ่งเราสามารถเรียนรู้และก็ฝึกอบรมได้นะครับผมสำหรับเสียงสะท้อนนั่นเองนะครับก็จะมีการปลดล็อกไปเรื่อยๆตั้งแต่ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นั่นเองนะครับผมนี่ยิ่งใช้ตัวละครนั้นบ่อยๆครับการปลดล็อกต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ น่าสนใจนะครับการจัด formation มันก็จะแตกต่างจากเกมอื่นๆที่เราเคยเล่นไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมจัด buff ต่างๆ แล้วก็ การหาดูว่าตัวละครอะไรมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับก็กดตรงนี้ได้เลย เราก็สามารถเซตพวกนี้นะครับเพื่อเอาคุณสมบัติได้นะและถ้า เรามีความสัมพันธ์ที่สูงขึ้นนะครับผมหรือว่าการเพิ่มเรียกง่ายว่าพารามิเตอร์นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเลเวลสองนี่จะเป็นในส่วนของพลังโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การจัดทีมในส่วนนี้ก็จะค่อนข้างมีผลต่อการเล่นของตัวละครภายในเกม Haikyu Fly High กันพอสมควรกันมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีในส่วนของความสำเร็จต่างๆ ที่เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับก็จะเป็นการครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับทุกคนโดยที่เราสามารถทำกิจกรรมตรงส่วนนี้ได้เนาะนอกจากครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วก็ยังมีในส่วนของ part ต่างๆนะครับก็เอาง่ายๆก็หลายๆคนรู้สึกบอกว่าเกมมันกาชาค่อนข้างเกลือนิดหนึ่งเพราะว่า rate กาชาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดระบบการันตีคือต้องข้างเยอะ อันนี้คือผมเล่นในรูปแบบของการสายเป็นสายฟรีนะ แต่ถ้ามันเปิดจริงเราอาจจะมีการเติมพวกแพ็กสุดคุ้มอะไรพวกนี้เราสามารถทำได้แล้วก็ตัวเกมจะมีตัวละคร ยู อาร์ แค่โรงเรียนละ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับผมก็ เอาง่ายครับการที่เพื่อนๆอยากจะหาตัวละคร ยู อาร์ หนึ่ง ตัวละครครับเพื่อนๆจะต้องดูว่าเพื่อนๆอยากจะปั้นตัวละครอะไรนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู อันนี้เป็นการ์ด อันนี้เป็นคุณสมบัตินะครับ นี่ตัวละครนะคะปึ๊บนี่ ยู อาร์ นะครับผมแล้วก็นี่ โรงเรียนนี้ก็ยังไม่มี ยู อาร์ นะครับ แต่มี rate ตัวละคร อันนี้ก็จะเป็น ยู อาร์ แล้วก็นี่นะครับผมอยากได้ตัวนี้ไว้ทุกคนนี่โรงเรียนเซตนี้ ไม่แน่ใจว่า patch นี้มันจะเอาตัวแฟดมิยะเข้ามาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเข้ามาด้วยก็แน่นอนครับไม่พลาดนะครับผม ซึ่งในอนาคตมีการจัด formation ที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับทุกคน แล้วก็ตัวเกมแจกกาชาค่อนข้างดีนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาก็เล่นแบบสายฟรีก็คือสุ่มกาชาแบบสเปซสปามาก แต่ก็ rate ก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็คือแบบได้ตั๋วเยอะในการสุ่มนะครับ อันนี้ก็อีก สามสิบแปด ก็การันตี การสุ่มสังเกตได้เลยครับว่าถ้ามีสีทองนะครับ นี่คือการการันตีก็ทำการสุ่มๆไปให้หมดครับ นี่ก็ปัดๆไปได้เลย ปึ๊บ แล้วก็ทุกการสุ่ม สิบ ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการการันตีตัวละครระดับ เอส อาร์ อ่า ยู อาร์ หนึ่งตัว อ่า เอส อาร์ หนึ่ง ตัวนะครับผม ก็สามารถสุ่มไปได้ เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ลองลองสุ่มกันดูนี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยววันที่ตัวเกมเปิดจริงๆ ก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำเยอะกว่านี้สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับ ไว้ใน part ต่อไปเราจะเจาะลึกอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ได้ เตรียมความพร้อมก่อนการเปิดจริงของตัวเกม Haikyu Fly High สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ